เอาแล้วนะผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง Kengaming นะผมวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดให้ทุกคนดูนะผมว่าแบบผมเนี่ยคืออันดับหนึ่งในการเอาชีวิตรอดหยอกหยอกหยอกก็ไม่ได้เก่งนะครับผมผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเออ ผมแค่อยากลองเอาชีวิตรอดเฉยๆครับผม อ่าพอดีอยากลองอยากลองอยากลองไงไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดนานแล้วครับผมคลิปวันก่อนก็ ไม่รู้ว่ามีไหมนะไปย้อนดูในช่องได้โอ้ โอเคผมจะเราตัด เราตบไม้ให้พังก่อนครับผม ซอยไปซอยไปโอเค เราจะทำการเอ่อรักโลกเอ้ยไม่น่าไปวางไม้เลยช่างมันก่อนแต่เราต้องตบไม้ก่อน ตบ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 ไป เราต้องตบไปก่อนแล้วกันนะครับผมแป๊บนึงนะ เสียงมันจะดังไปเปล่า อ่าประมาณนี้อ่า เพื่อเดี๋ยวเสียงในคลิปมันดังนะครับผมอ่า กลัวเสียงในคลิปมันดังนะโอเค ผมก็จะเล่นก็คือผมจะเล่นเหมือนในคอมเลยนะผมจะปรับเหมือนในคอมเลยนะครับผม อ่า ครับมาครับของมา เราควร craft pickaxe ครับผม แล้วอะไรมันก็ขึ้นเตือนดิจ้าง ก็คือผมไม่รู้ว่ามันขึ้นเตือนทำไมนะ นะอ่ากดดิ ขี่ครับผมเราก็ขุดหินมาสักเล็กน้อยครับผม พอดีเราต้องการหินไปทำอุปกรณ์หลายๆอย่าง เพราะคือแรกเราต้องมีบ้านครับผมบ้านครับบ้าน บ้านครับผมคือแรกเราต้องมีบ้าน ขึ้นไป ว้าวตัวคราฟแล้วก็คราฟมาเลย คราฟดาบครับผมขวานครับผมแล้วก็ pickaxe ครับผมแล้วก็อะไรอีกอะแล้วก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า แป๊บนึงนะเราต้อง craft อันนี้ แล้วกูจะตะโกนทำไมเนี่ยก็ขออภัยสำหรับคำหยาบเหมือนเดิมครับผม อ่าโอเคมาประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว เฮ้ยขอ craft กล่องก่อนนะกัน เผื่อมันได้ใช้ในอนาคต craft มากล่อง เฮ้ยเราจะตั้งหลักปักฐานอยู่ตรงไหนก่อนแค่นั้นครับผม เราค่อยย้ายของมาทีเดียวไง เฮ้ยเอาไม้มาดูด้วยนะ นี่มานี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะตั้งหลักปักฐานตรงนี้ดีไหม เดี๋ยวเราจะตั้งหลักปักฐานตรงนี้แล้วกันนะครับผมเอากล่องมา เฮ้ยต้นไม้เอ็งออกไปก่อนอ่ะฮ่า อุตส่าห์จะเป็นคนรักโลกก็ช่างมันครับเก็บของไว้ในนี้ก่อน นี่โอ้โหเก็บแบบเป็นที่เป็นทางเหลือเกิน โอเค อ่ะเก็บไว้ครับผมอันนี้จำเป็น อ่ะฮ่า โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เราไปหาตัดไม้แล้วก็เราค่อยมาขุดหิน เราค่อยมาขุดหิน นี่อุ้ยได้แอปเปิ้ล โหมี มีของกินในช่วงแรกๆแล้วครับผมอู้ผมเผลอไปอันนี้ มันจะกระตุกอะไรของมันวะเนี่ย โอเคมาเดี๋ยวเราตัดไม้ข้างบนกันก่อนเลยครับผม เราต้องรีบบอกเลยไม้ครับดีอย่างเดียวครับ ไม่ต้องตัดอะไรครับผมเล่นไปเรื่อยๆว้าว โอ้โหโอ้โห ไม่น่าทำไม้นี่เลยครับไม่เป็นไรครับมันก็อันนี้ได้เหมือนกัน แต่เราจะสร้างไม้เอ่อ สร้างบ้านไม้ผสมหินแล้วกัน มันถึงจะดูเท่นะครับผมโอ้อีกแล้ว ไม่ได้ตั้งใจจะทำนะแต่มือมันชอบคลิกอะ โอเค ตัดไม้อย่างสวยงามเหลือเกิน ว่าเราเจอแกะแล้วเราต้องฆ่าแกะทิ้งเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราตัดไม้แค่นี้ก่อนละกันมันไม่น่าจะ บ้านเราไม่น่าจะดีเลยขนาดนั้นโอเคเจ้าแกะ เจ้ามานี่ เจ้ามานี่ว้าวได้เนื้อมาด้วย อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งอีก ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เฮ้ยแกะไม่ครบเหรอ แกะ ว้าวมีแต่ไก่ ตูหาแกะแต่มีไก่ให้ว้าว ว้าวโอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อนละกัน อ่ะเอาอีกตัวหนึ่งไม่ให้คนเหรอ เดี๋ยว อ๋อ ของไม่ drop เข้าตัวอะโด ช่างมันก่อนละกันครับผม ที่นอนเราต้องการแบบอุ๊ยเจออีกแกะอีกตัวนึงแล้ว มาทำไมตรงนี้มาทำไมตรงนี้ เราต้องเอาที่นอนเราเป็นสีแดงครับผมในการเราจะ นี่เราจะเอาดอกกุหลาบเป็นอันนี้เหมือนกันดูดิ ดูนะครับผมนะนี่นะ ผมชอบสีแดงเพราะฉะนั้นผมก็จะเอา สีแดงแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เจ็บ เฮ้ยเรามีเตียงนอนแล้วครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาที่พักแล้วกันที่พักค่ำคืน แต่เราขอขุดหินไปด้วยเจ้าวัวเราค่อยมาเอาวัวอีกรอบนะครับผม เพราะแบบเพราะวัวน่าจะเขาเรียกอะไรอะ ตอนนี้เรายังไม่มีข้าวเลยนะผมเราต้องปลูกเราต้องปลูกต้นข้าวมาให้มันกินก่อนเราต้องล่อมันเข้าคอก อ่าผมขอขุดหินไปแล้วก่อนละกันครับผม เพราะผมจะสร้างบ้านผสมหินพื้นเป็นหินก็พอแล้ว ตัดไม้เดี๋ยวเราเข้าไปตัดไม้เพิ่มครับเอาขุดหินก่อนครับหินน่าจะจะเป็น โอเค เลาะไปเลาะไปเลาะไป เลาะไปเลาะไปเลาะไป แล้วก็เลาะไป ตอนนี้หินเราได้ทั้งหมดสามสิบหกแล้วครับเดี๋ยวเราเอาไปกองนึงละกัน ปั๊บปั๊บโอ้โหขุดเป็นบ้านเลย โอ้ยตรงนี้เป็นดินโอ้ my god เป็นดินสินะ ว้าว ผมว่าหินประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะครับเดี๋ยวเราไปข้างบนกันดีกว่า แล้วก็ไปตัดไม้ไปตัดไม้กันดีกว่าเอาไม้มาเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับผม เพราะผมว่ามันต้องใช้เยอะกว่านี้ เราต้องแบบเน้นสวยๆไว้ก่อน เน้นสวยๆไว้ก่อนบอกเลย เอ้ยไม่ได้เน้นสวยเน้นอยู่ได้เออถ้าเราเน้นสวยนี่มันจะ มันจะแบบเท่าไหร่มันจะแบบ มันจะ <laughs> มันจะเปลืองนะผมเราแบบเอาแบบพออยู่ได้ไปก่อนนะในอนาคตเราค่อยแบบ เอาแบบเอาแบบสวยๆเราค่อยมาออกแบบบ้านใหม่ค่อยๆเพิ่ม ทีละนิดทีละนิดเออความคิดเรานี่มันสร้างสรรค์จริงๆโอเคมา โอ้โหเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวไปครับเตียงเราจะย่อทำไมล่ะเนี่ย ว้าวเดี๋ยวเราไปครับเตียงเหมือนละกันครับผม เราต้องรอดสำหรับคืนแรกว้าว นี่ครับผม รอดสำหรับคืนแรกครับอันนี้มาก่อนเตาเผา แล้วก็วางข้างๆอ่ะไอ้กลับไปนู่นโอเควางข้างๆ แล้วก็ นี่มาแล้วครับเตียงครับผม ครับเตียงอ่ะฮะประมาณนี้แล้วก็ วางแล้วก็นอนอะไรอะ นอนไม่ได้หรือมันมี monster ข้างเราวะ นอนโอเคนอนได้แล้ว ตื่นมาอีกครั้งว้าวสำหรับการหิวเรามีแอปเปิลเรากินแอปเปิลได้ครับผม โอเคแล้วก็กินแอปเปิลเข้าไป โอเคเดี๋ยวเราย้ายไป เอ้ยเดี๋ยวเราย้ายไปหาทำเลที่สร้างบ้านแล้วกันครับผม อ่าเราต้องไปสร้างบ้าน ว้าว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  โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปหาที่สร้างบ้านกันผมเอาลืมเผาเนื้อแกะช่างมันไม่เป็นไร ป้าจ๋าฉันมาเราจะเฮ้ยเราสร้างบ้านตรงไหนดี ขอแบบโล่งๆอะครับมันจะได้มีเราจะได้พัฒนาตรงอื่นได้ต่อว้าว เราจะหยุดวิ่งทำไม ตรงนี้มีน้ำเหรอ เอิม เราสร้างบ้านตรง ตรงนี้ก็ได้นะเออวิวสวยอยู่ เนี่ยประมาณ ว้าว ประมาณตรงนี้น่าจะได้ครับผมประมาณตรงนี้อยู่ประมาณตรงนี้แล้วกัน ว้าวหิวอาหารสวยแล้วเราต้องรีบ แอปเปิลไม่อยู่ท้องแน่นอนเราต้องเอาอาหารอะไรใส่ไปเอาไม้แล้วกันเป็นฟืนนะครับผม แล้วก็ตั้งนะ เอาตัวคราฟมา นี่เราต้องตั้งตัวคราฟไว้อ่าฮะปั๊บ ปึ๊บเอ้าปึ๊บอะไรโอเค ตั้งแล้วเราก็เก็บของครับผม เก็บมาลงเมล็ดไปก่อนครับผม พิกอง pickaxe ส่วนตัว craft ก็ อ่ะวันนี้แล้วกันครับผม คลิปนี้อาจจะถึงสิบนาทีถึงยี่สิบนาทีก็ขออภัยจริงนะครับผมเราต้องการบ้านอ่าตอนนี้เราขอ อืมประมาณนี้ห้าส่วนเราก็จะคำนวณประมาณ อ่าหนึ่งตรงนะ หนึ่งเอ้ยหนึ่งสองสาม สี่ประมาณนี้ปะเออ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด หนึ่ง สองสามสี่ อ่าประมาณนี้ หนึ่งสองให้เดี๋ยวหนึ่งสอง สามสี่ห้า เดี๋ยวนะตรงนะหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ดเจ็ดตรงไหนเจ็ดตรงนี้อ่าฮะประมาณนี้ หนึ่งสี่โอเค เราต้องแบบเท่ๆหน่อยครับคำนวณก่อนก่อนสร้างเดี๋ยวนะ หนึ่งสอง เดี๋ยวนะ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด ว้าว เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม สี่โอ้โหผมวางผิดไปบล็อกนึงครับผม สวยโคตรสวยโอเคมา ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ว้าวหิว ตอนนี้เดี๋ยวแตกขอกินอาหารก่อนแล้วกัน ฟื้นออกมา ยำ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 โอเค เราก็จะสร้างเจ็บเจ็บอะเจ็บอะเจ็บ แล้วก็ อะจึบ จึบ จึบว้าวโคตรที่เลยครับจังหวะนี้ สร้างไว้ให้หมดเลยตอนนี้เราไม่ต้องจะเป็นอะไรละโอเค จึบนะจึบจึบ จึบอ่า เคาะ จึบจึบ เอา จึบ ว้าวเอ้า เนี่ยผมบ้านเราจะออกเป็นประมาณนี้เฮ้ย ได้อยู่นะ จึบเอ้า อะโดยไอ้ไม้แกะสลักเองจะมาทำไมเนี่ยข้ามไม้มา ว้าว จึบจึบสอง เอาเราเข้าวางข้างล่างครับผมจึบ จึบเฮ้ย จึบอ่า จึบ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  จึบโอเคสวยครับผมสวยหรูตัวนี้สวยหรู จึบจึบจึบ ว้าวคำนวณผิดพลาดว่ะ สวยแล้ว คำนวณผิดพลาดประการใด วันนี้ อ้าวสวยจริงๆเลยครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขุดตรงนี้ออกก็ได้อ่า มาทำตรงนี้แทนเออ ได้อยู่ได้อยู่ไม่เห็นมีอะไรเสียหายมาก หนึ่งสองสามสี่โอเค แล้วก็ปึ๊บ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  ปึ๊บ แล้วก็จึ๊บโอเคสวยครับผมเราก็จะวางกระจกได้ โอเค เฮ้ยแต่ข้างแต่ตรงนี้เราตรงตรงนี้เราจะไม่วางกระจกนะครับผมนะ ตรงนี้เราจะไม่วางกระจกเฮ้ย ตอนนี้เราจะไม่วางกระจกนะครับผมนะก็ ต่อกับการสร้างบ้านของเรากันเลยนะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะคราฟประตูมาแล้วกันเราขอไปตัดไม้ก่อนเออมันต้องตัดไม้ก่อนนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ไม้เราไม่พอ โอ้ยมันกระตุกอะไรของมัน กระตุกอะไรเพื่อนกระตุกอะไร เราต้องตัดไม้มาก่อนนะครับผมสักนิดสักน้อยสักนิด สักเล็กน้อยอ่ะเออเอาง่าย นะครับผมนะโอเค นี่เราต้องตัดไม้เรื่อยๆอ่า ถึงจะดีเด่น นี่ครับผม ตัดไม้มาเรื่อยๆ ตัดไม้เรื่อยๆโอเค ตัดไม้แบบเรื่อยๆครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเค โอเคผมเราก็ตัดไม้เรื่อยๆอย่างนี้เลยนะ ก็มันจะมีอะไรมากเราก็ คราฟประตูเรามา ประตูนี่โอเค ประตูเราต้องทำแบบสองบานนะมันต้องใช้แบบคุ้มๆหน่อยอึ๊บ ปึ๊บเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ มันดูแบบ มันดูเหมือนอยู่ข้างในเกินไปเราจะไม่เอาอย่างนั้น นะ นี่โอเค เราจะทำการอ่ะอึ๊บ จึ๊บอ่าถึงจะเฟี้ยวเออ แล้วเราก็ก็กระจกใส่อันนี้ไปนะครับผมโคตรเท่ แล้วเราเอาพวกขุดหินไปขุดก่อน หลังคาหลังคาค่อยทำนะครับผม เราไปเผาอันนี้รอแล้วเราค่อยไปทำหลังคารอก็ได้อ่าโอเค ผมขอแวะตัดไม้สักนิดนึงละกันกลัวไม้ไม่พอ นะครับผมนะ โอเค ไปขุดทรายไม่ใช่ขุดทรายไม่ผิดไม่ใช่ดิน แต่เป็นทรายเฮ้ย ไม่ใช่ดินแต่เป็นทราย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  เป็นทราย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  เป็นทราย เราต้องทำแบบนี้นะครับผมมันถึงจะสวย อ่ามันถึงจะสวยหรูว่างั้นโอเคประมาณนี้ก็พอแล้วครับผม อย่างนี้อีกสองอันนี้เราไปนะเอ้ย โอเค โอเคครับผมประมาณนี้ว้าวมันจะมืดอีกแล้วอโดอะไรวะอย่าเพิ่งมืดสิ อย่าเพิ่งมืด เจ้าหมูน้อยเราจะไม่ฆ่าหมูต้นเกมนะครับผมเพราะ เดี๋ยวท้ายเกมเราจะไม่มีหมูเลี้ยงว้าวบ้านเราอยู่ทางไหนเราอยู่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค แบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นว้าวนอนก่อนแล้วกันครับผมไม่อยาก ไม่อยากให้มันมีซอมบี้มาฆ่าเราโอเคเราต้องนอน ต้องนอนคืนที่สองแล้วว่ะเฮ้ย ไวจังวะ สองวันถึงจะสร้างบ้านได้สุดยอดจริงๆแล้วก็ เราเผารอครับผมเราเอาไม้นี่ไปเผารอแล้วกันนะ อ่ะวันนี้ ก็นี่โอเค สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือกระจกครับผมเราเอาดินมานี่ครับ ดินมานี่เลยครับผม แล้วก็เอาดินมาต่อขึ้น จึ๊กเอา จึ๊บ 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 จึ๊บอ่า ประมาณนี้ถึงจะดีครับผม แล้วก็เอาสแลบเอาเราจะใช้เป็นสแลบนะครับมันจะได้ประหยัดกว่านะเอาไม้ประมาณนี้พอแล้วก็สแลบมา จึ๊บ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 อ่า เอ้าเราลืมเผาวะโด เอ้ยเราที่นอนไปเผาทำไม ว้าว ดีจริงๆครับผม เราเอออะไรเนี่ยโอเค มา ถึงจะไส้มันถึงจะไส้เอออันนี้ถึงจะไส้เราอย่าเอา เราไม่ควรเอาที่นอนไปเผา <laughs> มันหายากอยู่เออ ว้าวลืมวางไม้ข้างบนดีจริงๆครับผมเอ้า ว้าวว้าว เนี่ยผม วางไม้ไปครับผม โอเค เราวางจะเอ้า ล่วงดีจังอะโดเลยวะ เอ๊บเอ๊บ เจ็บเจ็บ มีแต่เนื้ออันหนึ่งที่ดี มีแต่เนื้อเราต้องรีบทำฟาร์มข้าวอึ๊บ อึ๊บเจ็บอือหือ ว้าวโอ้ยมันจะตกอะไรขนาดนี้ เจ็บอืมเจ็บ เจ็บอ่า เอ้าโอ้ยหลายรอบไปนะ มันหลายรอบไปนะ <laughs> มันหลายรอบไปนะ เชฟเอ้า คลิปนี้ไม่ยี่สิบนาที คลิปนี้ไม่สิบนาทีก็ยี่สิบนาทีอะประมาณนี้ผมกลัวมากเลย กลัวยี่สิบนาทีมากเลย ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะฮะ ประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า จึ๊บแล้วก็จึ๊บอ่ะจึ๊บโอเค เอา ค่อยๆขุดมาโอเคมา เราจะมาวางทางนี้เลยนะครับผมนะอ่า ว้าวจะหมดแล้วขอคราฟเพิ่มหน่อย ว้าวเราเอาใหม่สักนิดมา เอาใหม่สักนิดชีวิตจะได้ดีขึ้น ว้าว ว้าวประมาณนี้ครับผมประมาณนี้เลย อึ๊บโอเคปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บเอ้า เดี๋ยวนะ โอเค ปึ๊บ โอเค ที่ เราต้องขุดตรงนี้ออกก่อนโอเคจะไม่ต้องขวางหูขวางตาของบ้านเราส่วนดินนี่ก็เอาไปถมก็ได้ครับข้างหน้าแถวหน้าบ้านโอเค ตอนนี้เอ่อ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บอ่ะ ประมาณนี้อ่ะใครมาก็ถือว่าเป็นเป็นร่างเป็นรูปเป็นรูปเป็นร่างกันละโอเค นะ เราคราฟกระจกก่อนครับผมกระจกที่เทสทู โอเค จึ๊บ จึ๊บเอ้า มันทำไม่ได้เหรอ โอ้ my god กระจกมัน โอ้โคตรเจ็บใจเลยครับผมสวยแล้ว ประเด็นคือทำไมกระจกมันใส่ไม่ได้อะอะไรวะ อึ๊บ อึ๊บเฮ้ย มันใส่ไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราเอาอันนี้เป็นของหน้าบ้านก็ได้ครับผม เนี่ยมันใส่ไม่ได้ผมลองดูแล้ว ใครโทรมา ครั้งเรื่องมีคนโทรมาก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับเมื่อกี้มีคนโทรมาโอเคผมก็ได้ไปสร้างบ้านเสร็จแล้วก็คือมันเหลือนิดเดียวผมก็เลยแต่งเติมให้มันเสร็จอะเออผมมารอวางวางของนะครับผมนะ ของที่จะวางก็คือเออเตียงตรงนี้แล้วกัน เตียงเป็นตรงนี้อ่ะฮะแล้วก็ เตาเผาก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ โอเค แล้วก็ ตัวคลาสครับผม เมื่อกี้มีคนโทรมาก็ขออภัยนะผมที่ไม่ได้สร้างบ้านให้ดูจนจบนะคะผมนะ โอเค ประมาณนี้ อ่า แล้วก็อะไรต่อ บ้านหลังแรกของเราก็ สวย สวยหรูไว้ก่อน เอ้ยไม่ใช่สวยหรู อยู่ได้ไว้ก่อน เรื่องอื่นค่อยพูดกันนะครับผม ตอนนี้ต้องอยู่ให้รอดก่อน อ่า เคลียร์เคลียร์ของในตัวให้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยว part หน้าจะเป็นอะไรทุกคนก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ